สวัสดีครับทุกท่าน วันนี้ผมจะพามาเปลี่ยนเป็นผ้าเบรกนะครับคู่หน้านะครับ ของนะครับ Isuzu Dmax นะครับ ตัวเตี้ยนะครับ ปี สองพันแปด นะครับ ขั้นตอนแรกก็นะครับ ให้เราทำการขึ้นแม่แรงนะครับ เนี่ยขึ้นแม่แรงบริเวณแชสซีนะครับ ให้ล้อลอยนะครับ เราจะทำการถอดล้อนะครับ ซึ่งผมจะเปลี่ยนทีละข้างนะครับ นี่ครับล้อลอยประมาณนี้นะครับ จากนั้นก็ถอดล้อนะครับ นะครับ ซึ่งคลิปนี้ผมจะทำความสะอาดตัว สลักเบรกด้วยนะครับ เพราะว่าตัวนี้มีผลนะครับ ถ้าสลักตายก็ ทำให้ผ้าเบรกนะครับกินข้างเดียวนะครับ หรือไม่ก็ล้อฝืดนะครับ เบรกแล้วไม่คลายนะครับ ต่อไปก็ใช้ลูกบล็อกเบอร์สิบสองนะครับ คลายน็อตยึดนะครับ support นะครับ เป็นสายเบรกนะครับ ตอนนี้เพราะว่าเราจะทำการถอดเบรกออกมาด้วยนะครับ จากนั้นก็นี่ครับ mark ตำแหน่งนะครับ หัวน็อตนะครับบนล่างนะครับก็ใช้ลูกบล็อกเบอร์สิบสามนะครับ คลายน็อตยึดนะครับ สลักเบรกออกนะครับ ด้านล่างนะครับ ส่วนด้านบนนะครับ ด้านบนจะยังไม่ถอดนะครับสำหรับใครที่เปลี่ยนผ้าเบรกเฉพาะผ้าเบรกก็ นะครับถอดแค่นี่ครับก็ได้ทำการเปลี่ยนได้แล้วนะครับ นี่ครับเปลี่ยนผ้าเบรกนะครับ ซึ่งคันนี้นะครับจานยังเรียบนะครับไม่ได้เป็นไม่เป็นเส้นนะครับ ก็ไม่ต้องเจียนะครับ หรือถ้าใครจะเจียก็ได้ครับ นี่ครับผ้าเบรกนะครับบางนะครับ นี่ครับอีกข้างหนึ่งก็ สภาพพอๆกันนะครับ จากนั้นก็ทำการดันลูกสูบกลับนะครับ เพราะว่าผ้าเบรกใหม่นะครับจะหนา ดันลูกสูบกลับ เข้าให้สุดนะครับ ทั้งสองลูกนะครับ นี่ครับ ประมาณนี้นะครับ จากนั้นก็นะครับเช็ดทำความสะอาดนะครับบริเวณร่องนะครับ นี่ครับซึ่งคันนี้ก็ลูกปืนหลวมนะครับเดี๋ยวผมจะทำเป็น อี พี ต่อไปนะครับในการเปลี่ยนลูกปืนนะครับ เนี่ยมีเสียงด้วยนะครับ จากนั้นก็ทาจาระบีนะครับ บริเวณ ร่องผ้าเบรกนะครับ จากนั้นก็ใส่ผ้าเบรกใหม่เข้าไปนะครับ นี่ครับเรียบร้อยนะครับผ้าเบรกใหม่ ต่อไปผมก็จะถอดนะครับเป็นสลักนะครับ สลักชุดล่างนะครับ ออกมาทำความสะอาดนะครับเพราะว่าตัวนี้ผม ทำการโยกแล้วเหมือนสลักมันตายนะครับมันไม่ขยับปกติตัวนี้ต้อง ขยับนะครับให้ตัวได้ยืดหยุ่นนะครับ นี่ครับใช้ต้องใช้เป็น ไขควงนะครับตีออกนะครับเพราะว่าแน่น น่าจะไม่เคยถอดล้างนะครับ นี่ครับออกมาก็ ยากนิดนึงนะครับ นี่ครับสังเกตว่า ไหม้นะครับ ดำนะครับ จระบีแข็งเลยนะครับ นี่ครับสาเหตุที่ทำให้เบรกติดแล้วก็ผ้าเบรกกินข้างเดียวนะครับ เพราะว่าสลักตัวนี้นะครับ ตายนะครับตรงนั้นก็เราทำทำความสะอาดนะครับ เช็ดนะครับ คราบต่างๆออกให้หมดนะครับภายในภายในภายในนะครับ จากนั้นก็ตัวสลักนะครับก็ เช็ดนะครับ คราบจระบีเก่าออกหรือไม่ก็ถ้าเป็น สนิม ก็ใช้กระดาษทรายนะครับขัดนิดนึงนะครับ ส่วนบริเวณ ร่องลูกสูบก็ทำความสะอาดนะครับเช็ดจระบีเก่านะครับ นี่ครับผมก็จะขัดนิดนึงนะครับเพราะว่า เป็นตามดเป็นสนิมนะครับ นิดนึงนะครับ นี่ครับเรียบร้อยครับ เช็ดทำความสะอาดนะครับ นี่ครับประมาณนี้นะครับ จากนั้นก็ ใช้จระบีใหม่ครับ ทาเข้าไปนะครับ นี่ครับประกอบชุดลูกสูบนะครับ แล้วก็ยางกันฝุ่นนะครับ ก็ตำแหน่งเดิมนะครับแล้วก็ใส่เข้าไปนะครับ ถ่ายอีกรอบนึงนะครับเพราะว่า จระบีค่อนข้างน้อยนะครับ นี่ครับใส่เข้าไปอีกรอบนึงนะครับ นี่ครับดันเข้าไปนะครับก็จะนี่ครับประมาณนี้เลยครับต้องให้ตัวได้ประมาณนี้นะครับ นี่ครับ เรียบร้อยนะครับสำหรับตัวล่างนะครับ นี่ครับ ส่วนตัวบนก็ ทำลักษณะคล้ายกันนะครับ ตัวนี้จะออกง่ายหน่อยนะครับเพราะว่า ยังไม่ติดเท่าไหร่นะครับติดเฉพาะตัวล่างนะครับนี่ครับแต่ว่าสภาพก็เป็นสนิมแล้วนะครับ ก็เช็ดนะครับทำความสะอาดบริเวณรูด้านในนะครับ ครับแล้วก็ทำความสะอาดสลักนะครับ เหมือนกันครับแต่ชุดนี้ไม่มีลูกสูบนะครับ จะเป็นสลัก เปล่าๆนะครับ ทาจระบีแล้วก็ สวมเข้าไปได้เลยนะครับ นี่ครับเรียบร้อยนะครับ แต่ชุดนี้คือยางกันฝุ่นยังใช้ได้นะครับยังไม่ต้องเปลี่ยนหรือใครจะเปลี่ยนก็ได้นะครับ จากนั้นก็ประกอบชุดปั๊มเบรกลงไปนะครับ นี่ครับเรียบร้อยนะครับ แล้วก็ร้อยน็อตนะครับเข้าตำแหน่งเดิมนะครับ นี่ครับตัวล่างนะครับก็ร้อยน็อตเข้าไปนะครับ จากนั้นก็นะครับใช้ลูกบล็อกนะครับเบอร์สิบสามครับขัน ตอนนี้ขันให้ตึงมือนะครับแล้วเราก็จะขันปอนอีกรอบหนึ่งนะครับ จากนั้นก็ใช้เป็นประแจปากตายอ่าเหมือนกับปากตายเบอร์สิบเก้าจับนะครับ แล้วก็ ปรับ ขันแน่นนะครับสามสิบแปดนิวตันเมตรนะครับทั้งบนทั้งล่างนะครับ ครับขันเท่ากันนะครับ นี่ครับเรียบร้อยนะครับ จากนั้นก็นะครับติดตั้งชุด สายเบรกนะครับเข้าตำแหน่งเดิมนะครับ ครับ แล้วก็ใช้ลูกบล็อกเบอร์สิบสองนะครับ ขันให้แน่นนะครับส่วนอีกข้างก็นะครับทำลักษณะคล้ายกันนะครับ จากนั้นก็ประกอบล้อนะครับ ประกอบล้อเข้าไปแล้วก็ ขันน็อตนะครับให้ตึงมือนะครับแล้วก็ปล่อยล้อลงนะครับก็จะทำการ ขันปอนอีกรอบหนึ่งนะครับ นะครับโดยอันนี้ผมจะยิงนะครับใช้เป็น บล็อกแบตนะครับยิงนะครับให้ตึงมือก่อนนะครับ แล้วก็ปล่อยล้อลงแล้วก็ขันปอนนะครับอีกรอบหนึ่งนะครับ ครับหรือว่าใครจะยกขึ้นพร้อมกัน สองข้างก็ได้นะครับทำพร้อมกันนะครับก็ได้นะครับ แต่ครั้นี้ผมทำทีละข้างนะครับ ครับยิงให้ตึงมือนะครับแล้วก็ ปล่อยล้อลงนะครับ ก็ขอบคุณที่ติดตามรับชมครับฝากกดไลค์กด ซับสไครบ์ ด้วยครับขอบคุณครับ